ในวันนี้คุณผู้ชมเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วว่าผมจะมาทำอะไร แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำการ craft เบ็ด Exalted ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยชื่อของมันเนี่ยก็จะยาวกว่านี้ แต่ผมจะขอเรียกมันว่าเบ็ด Exalted ละกัน ดังนั้นเนี่ยผมก็จะใช้เบ็ด Exalted ที่ผมเพิ่ง craft ไปทำการหาก้อนหิน Exalted หรือว่าก้อนหินชั้นสูงให้ได้สักหนึ่งก้อน ซึ่งก้อนหิน relic ทั้ง 6 ก้อนที่เราจะต้องเอามาใส่ตรงนี้เนี่ยผมก็มีครบแล้วนะ ซึ่งหลังจากที่ผมเนี่ยได้ใส่ก้อนหินไปทั้ง 6 ก้อนแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเบ็ดเนี่ยมันก็จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของเราเลย ซึ่งคนอื่นเนี่ยผมไม่รู้เป็นยังไงนะแต่ของผมเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในกระเป๋าเลย raw speed เนี่ย55คุณผู้ชมผมคิดว่าผมเนี่ยจะเป็น enchant buff hasty ซึ่งคืนนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันก็เป็นคืนออร่าซะด้วย แต่ผมเนี่ยต้องไปทำการ enchant ไม่ให้ได้ buff hasty มาก่อน เพราะว่าผมดูจาก raw speed ของเบ็ดนี้แล้วเนี่ยยังไงซะถ้าเกิดใช้ buff hasty เนี่ยก็น่าจะคุ้มที่สุดนะและนี่คุณผู้ชมผมก็เพิ่งจะมารู้ตัวทีหลังว่าผมเนี่ยได้ก้อนหิน Exalted มา 3 ก้อนฟรีๆจากการที่ผมเนี่ยปลดล็อกเบ็ด Exalted แต่ตอนนี้คุณผู้ชมมาทำการ enchant เบ็ดก่อน โอ้โหคุณผู้ชม hasty ได้และก้อนหินก้อนสุดท้ายที่ผมมี ซึ่งขั้นตอนต่อไปเนี่ยคุณผู้ชมผมก็จะไปทำการตกที่ถ้ำน้ำลึกนะ โดยวันนี้คุณผู้ชมผมก็จะจับเวลาด้วย มาดูซิว่าก้อนหิน Exalted หนึ่งก้อนเนี่ยมันจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการตก โดยเหยื่อที่ผมจะใช้เนี่ยคุณผู้ชมมันก็คือเหยื่อโดนัทอันนี้นะ ผมคิดว่า raw speed ของเบ็ดนี้เนี่ยบวกกับ buff hasty เนี่ยน่าจะพอแล้ว พอในที่นี้เนี่ยคุณผู้ชมมันก็หมายความว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องกดเขย่าเบ็ดปลามันเนี่ยก็จะกินเหยื่อแบบทันทีไม่เชื่อลองดู นี่เห็นไหมโยนปุ๊บปลากินปั๊บแต่ลืมกดเวลาขอกดเวลาก่อนนะ แล้วก็ตัวแรกได้ Barrel Eye Fish ซึ่งเหตุผลที่ผมเนี่ยจะต้องมาทำภารกิจนี้เนี่ยก็เพราะว่ามันมีหลายๆคนนะคุณผู้ชมที่ได้เบ็ด Exalted นี้ไปแล้วแต่ยังตกก้อนหินชั้นสูงไม่ได้เลย ผมก็เลยอยากจะลองดูว่าเฮ้ยไอเบ็ดนี้เนี่ยมันขนาดนั้นเลยเหรอมันเกลือขนาดนั้นเลยเหรอคือถ้าเกิดว่าเบ็ดนี้มันตกได้ก้อนหินชั้นสูงหรือก้อนหิน Exalted ได้ในเวลาไม่ถึง1ชั่วโมงเนี่ยเบ็ดนี้ก็จะนับว่าเป็นเบ็ดที่ดีนะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าเบ็ดนี้มันตกไม่ได้ในเวลา1ชั่วโมงผมคิดว่าเบ็ดนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นอย่างที่หลายๆคนเขาพูดกันนะก็คือมันเกลือ และถ้าเกิดจะให้ผมรีวิวนะเบ็ดนี้เนี่ยก็ดีเอาเรื่องนะ แต่ถ้าเกิดจะให้ดีมากๆเนี่ยมันจะต้องตกได้ก้อนหิน Exalted ในเวลาไม่ถึง1ชั่วโมงซึ่งตอนนี้เนี่ยผ่านไปแล้ว5นาทีผมจะจับเวลาแค่1ชั่วโมงถ้าเกิด1ชั่วโมงแล้วยังตกไม่ได้เนี่ยเบ็ดนี้ผมก็คิดว่าไม่น่าจะจำเป็นนะแต่มีไว้ก็ดีคุณผู้ชมมันก็สวยดี เอ้านี่มาแล้วคุณผู้ชมก้อนหิน relic นะแต่ไม่รู้จะเป็น Exalted เปล่าชั้นสูงเปล่า เป็นก้อนหินธรรมดาคุณผู้ชมไม่ชั้นสูงนะชั้นธรรมดาซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมวางแผนไว้ว่าผมจะตกให้ผ่านไปแค่15นาทีก่อนและถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้ก้อนหิน Exalted Relic เนี่ยผมก็จะกดให้เป็นคืนออร่าซึ่งผมคิดว่าคืนออร่าเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสให้เราตกได้ก้อนหิน relic นะแต่จะได้ก้อนหิน Exalted Relic ด้วยหรือเปล่ายังไม่แน่ใจแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมผมก็เคยได้ยินคนมาบ่นนะว่าไอเบ็ดนี้เนี่ยตกตั้งนานแล้วแต่ก็ยังหาก้อนหิน Exalted ไม่ได้ แต่ผมจะไม่เชื่อจนกว่าผมจะได้เห็นกับตาตัวเองและตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันก็ผ่านไปแล้ว10นาที10นาทีแล้วนะยังไม่มีวี่แววเลยที่จะได้ก้อนหิน Exalted คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมผมก็งงนะว่าทำไมผู้เล่นเลเวลน้อยๆเนี่ยเขามีเบ็ด Exalted นี้กันทั้งนั้นเลย ซึ่งย้อนกลับไปในตอนนั้นเนี่ยผมก็เลเวลประมาณ500อ่ะผมก็เลยสงสัยว่าเอาเฮ้ยทำไมเบ็ดนี้เนี่ยมันหายากมากสำหรับเราแต่สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยมันหาง่ายซะเหลือเกิน ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยแล้วก็มีเบ็ด Exalted นะก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยละกันว่าไอเบ็ดนี้เนี่ยมันหาง่ายขนาดนั้นจริงๆเหรอ คือวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้รู้ไปในตัวเลยด้วยนะว่าถ้าเกิดใช้โทเทมออร่าแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสในการได้รับก้อนหิน Exalted หรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเพิ่มนะคืนออร่าเนี่ยมันบวกโชคลาภอีก 600%และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วคุณผู้ชมกดหยุดเวลาไว้ก่อนนะด้วยพลังของออโรรานี่ไงเรียบร้อยคุณผู้ชม ตัวแรกได้งูทะเลคุณผู้ชมงูทะเลเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นอะไรที่ธรรมดามาก แล้วก็งูทะเลตัวที่2ธรรมดาคูณ2เลยคุณผู้ชมราคาไม่แพงคือถ้าเกิดว่าผมเนี่ยกดโทเทมออร่าแล้วยังไม่ได้ก้อนหิน Exalted อีกเนี่ยมันหมายความว่าโทเทมออร่าเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยกับโชคลาภของก้อนหิน Exalted แต่ถ้าเกิดว่าผมตกได้ก้อนหิน Exalted ในคืนออร่าเนี่ยมันก็หมายความว่าคืนออร่ามีผลเป็นอย่างมากต่อก้อนหิน Exalted คุณผู้ชม แต่ผมเบื่อมากเลยปลาเนี่ยชอบมาทับตัวทำไมมันต้องมาทับด้วยฮะซึ่งเบ็ดนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้พูดอีกทีแล้วเนี่ยก็เป็นเบ็ดที่ใช้ได้คุณผู้ชมมันก็คุ้มค่ากับราคาที่เราเนี่ยจ่ายไปซึ่งผมคิดว่าราคาของมันเนี่ยมหาศาลเลยนะและตอนนี้คุณผู้ชมก็เกือบจะ20นาทีแล้วแม้แต่ก้อนหิน relic สักก้อนเนี่ยก็ยังไม่ได้เลยนะในคืนออโรราเนี่ย อุ้ยพอบ่นปุ๊บมาปั๊บ ก้อนหินธรรมดาอีกแล้วคือตอนนี้คืนออโรราผ่านไปแล้ว8นาทีมันเหลืออีกประมาณ 4-5 นาทีก็จะหมดคืนออโรราแล้วคุณผู้ชมซึ่งถ้าเกิดว่ายังไม่ได้สักก้อนเนี่ย มันก็ลำบากนะเสียเงินไปตั้ง 500,000 ไม่ได้ก้อนหิน Exalted เลยเหรอคือจุดฝั่งนี้แหละคุณผู้ชมฝั่งที่ผมหันหน้าไปทางนี้มันเป็นจุดที่ผมเคยตกได้ก้อนหิน Exalted ใช้เบ็ดธรรมดาตกนะเบ็ดธรรมดาที่ไม่ใช่เบ็ดเนี้ยแต่ลืมไปแล้วว่าใช้เบ็ดอะไรตกเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าจุดตรงนี้ทิศทางที่ผมกำลังหันหน้าไปอยู่เนี่ยมันน่าจะเป็นจุดที่มีก้อนหิน Exalted วางเกลื่อนกลาด แต่ผมเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้ำน้ำลึกแห่งนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่เหมาะสมสำหรับการตกก้อนหิน Exalted หรือเปล่าเพราะว่า2ก้อนล่าสุดที่ผมตกได้เนี่ยคุณผู้ชมผมตกได้ที่ Grand Reef นะ แต่เดี๋ยวหลังจากผ่านไป30นาทีเนี่ยผมจะย้ายไปที่จุดนั้นแล้วกันถ้าเกิดยังไม่ได้นะที่เนี้ยเพราะว่าในความคิดของผมเนี่ยจุดนั้นหาเงินได้ดีกว่าจุดนี้ อุ้ยโอ้โห ตัวเบิ้มตัวเบิ้มนึกว่าท่อนไม้ท่อนซุงแต่ตอนนี้เนี่ยเช้าแล้วคุณผู้ชมหมดแล้วคืนออร่าคืนออร่าของผมหมดไปแล้ว ไปกดหยุดเวลามาคุณผู้ชมถึงแล้ว Grand Reef เดี๋ยวมาขอรวมกลุ่มกับตรงนี้สิกดเริ่มเวลาและดูจากปลาที่เกาะนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ดิ้นขนาดนั้นคุณผู้ชม อ่ะดิ้นนะดิ้นนะพอบอกไม่ดิ้นแอบดิ้นเฉยเลย นี่ resilience 35นะเฮ้ยเกรงใจกันบ้างแต่ถ้าเกิดปลาระดับ mythical มันดิ้นขนาดนี้เนี่ยไอพวกเมกาโลดอนมันจะดิ้นขนาดไหนคือความคิดส่วนตัวผมคิดว่าโทเทมออร่าเนี่ยไม่ได้เพิ่มโอกาสในการที่จะได้ก้อนหิน Exalted เลยแต่เนื่องจากวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมมีก้อนหิน Exalted อยู่แล้ว5ก้อนใช่ไหมยังไงซะวันนี้เนี่ยมันก็จะมีเบ็ดหนึ่งที่ผมจะใช้ก้อนหิน Exalted นั้นไปทำการ enchant แต่ผมสังเกตมาสักพักแล้วคุณผู้ชมปลาระดับ mythical เนี่ยติดบ่อยมากเลยนะดูดิคนอื่นเขาก็ตกได้กันทั้งนั้นอะ แต่ตอนนี้ผ่านไป6นาทีแล้วก้อนหิน relic สักก้อนยังไม่ได้เลย ผมคิดว่าหลังจากที่ผ่านไปสัก 45 นาทีเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปตกที่เกาะโบราณแล้วกันจะไปตกที่เกาะโบราณสัก15 นาที ซึ่งมันก็จะหมายความว่าผมเนี่ยไปตกจุดตกปลาตัว top จุดละ 15 นาที และผมคิดว่ามันต้องมีสักจุดหนึ่งแหละที่ผมเนี่ยจะตกได้ก้อนหิน Exalted และเดี๋ยวนะไอ้น้องผู้หญิงคนนี้มาจากไหนเนี่ยอยู่ๆก็มีเด็กมาซ้อนท้าย เช้าอีกแล้วเหรอเผลอแป๊บเดียวเช้าอีกแล้วคุณผู้ชมแต่ก็ช่างมันเป็นไรล่ะเราไม่ได้กดโทเทมออร่าซะหน่อย ซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยไม่มีวี่แววที่จะได้ก้อนหิน relic เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปพูดถึงก้อนหิน Exalted Relic แต่ก็ต้องยอมรับนะคุณผู้ชมว่าจุดตรงนี้เนี่ยปลาระดับ mythic ออกบ่อยมาก น้องๆผู้เล่นใหม่เนี่ยให้มาฟาร์มจุดนี้รับรองแป๊บเดียวเนี่ยก็ได้เงินแสนเงินล้านแล้ว และตอนนี้ก็ 45 นาทีครบแล้ว ซึ่งผมคิดว่าผมจะดึงตัวนี้ขึ้นมาตัวสุดท้าย นี่นะแล้วก็ warp เลยคุณผู้ชมปล่อยให้น้องคนนี้มันนั่งอยู่งั้นแหละเกาะโบราณจ๋าพี่มาแล้วจ้าเบรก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  อุ้ยเฮ้ย หรือว่าผมตาฟาดขอขับเรือครับดูใกล้หน่อยสิคือถ้าเกิดว่าเป็นเทพเนี่ยยังไงซักก็ต้องทิ้งร่องรอยไว้ร่องรอยของการเป็นเทพเนี่ยยังไงซักเขาก็จะดึงปลาขึ้นมาแบบเร็วมาก ชัดเจนเลยคุณผู้ชมยังไงก็เป็นเทพ อ้าวคุณผู้ชมไปแล้วเทพไปแล้วคุณผู้ชม เฮ้ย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 อะไรอะไรจะมาขึ้นเรือดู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 นี่คุณผู้ชมจะมาขึ้นเรือผมเดี๋ยวว่าใจดำเลยนะไม่อยากให้ขึ้นเรือเลยโอ้โหขึ้นแล้วคุณผู้ชมขึ้นแล้วเฮ้ยทำไมไม่ไปหาเรือของตัวเองมาวะเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้น้องคนนี้เนี่ยมันกำลังเอาเบ็ดตีหัวผมอยู่อะแต่ตอนนี้เนี่ยเหลืออีกแค่10 นาทีถ้าเกิดว่าผมตกก้อนหิน Exotic ขึ้นมาไม่ได้เนี่ยผมจะขอ confirm เลยว่าเบ็ดนี้เนี่ยเป็นเบ็ดที่เกลือแต่ถ้าเกิดว่าตกขึ้นมาได้สักหนึ่งก้อนเนี่ยเบ็ดนี้จะกลายเป็นเบ็ดที่เท่มีประโยชน์ดีเยี่ยมแต่ถึงเบ็ดนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะตกก้อนหิน Exotic ขึ้นมาไม่ได้เบ็ดนี้มันก็ยังเป็นเบ็ดที่ stat ต่างๆเนี่ยดีมากนะคือถ้าเกิดว่าเอาเป็น enchant buff Hasty เนี่ยเบ็ดนี้ก็จะกลายเป็นเบ็ดที่ perfect ไปเลยอะแต่วิธีการหาเบ็ดนี้เนี่ยก็ไม่ได้ง่ายนะสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยผมใช้เวลาหลายวันอยู่เหมือนกันนะ ไปแล้วคุณผู้ชมไปแล้วไอ้น้องหัวทองกระโดดลงไปแล้วกระโดดมุดน้ำลงไปแล้วตอนนี้ก็เหลือผมแค่คนเดียวแล้วรู้สึกโล่งแต่เนื่องจากที่เวลาเนี่ยใกล้จะหมดแล้วคุณผู้ชมผมจะขอเปลี่ยนจุดมาตกตรงนี้บ้างแล้วกันนะเพราะว่าจุดตรงนี้เนี่ยผมได้ยินข่าวมาว่ามันมีโอกาสที่เราจะตกได้ banana fish หรือว่าปลากล้วยนั่นเอง คือปลากล้วยเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามันติดสถานะ shiny เนี่ยหรือว่าสถานะเรืองแสงส่องแสงอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็นกล้วยจอมซนซึ่งถ้าเกิดเรากดคลิกหน้าจอเนี่ยมันก็จะมีเสียงร้องโผล่มาอีกทีคุณผู้ชมก็เป็นตอนกลางคืนแล้วไม่ต้องสงสัยนะมันมีคนกดโทเทม เอากดกันเข้าไปซึ่งตอนนี้เนี่ยก็1ชั่วโมงครบพอดีแล้วนะคุณผู้ชมผมเนี่ยก็จะต้องทำตามคำพูดซึ่งเบ็ดที่ผมคิดว่าผมจะทำการ enchant เนี่ยก็คือเบ็ด Heaven Rod เบ็ดนี้เพราะยังไงซับเบ็ด Heaven Rod เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วผมก็เลยเอาเบ็ดนี้แหละมาทำการ enchant ซะเลยซึ่งหวังว่า buff ที่ผมจะได้เนี่ยต้องเป็น buff Invincible คุณผู้ชมตื่นเต้นจังตื่นเต้นจัง โอ้โหโคนเต้าเฮ้ยไม่อยากได้ buff นี้ได้มาแล้วก้อนหินยิ่งหายากๆอยู่เอา buff อะไรมาให้ก็ไม่รู้แล้วตอนนี้มีคนกดโทเทมเร่งฝนประมาณเหมือนกับว่าซ้ำเติมความรู้สึกของคนที่กำลังร้องไห้ด้วยสายฝนเหรอ เฮ้ย Piercing คือ buff นี้เนี่ยคุณผู้ชมมันมีโอกาสที่จะแทงปลาเหมือนกับเบ็ด Trident Rod แล้วก็เบ็ด No Light Rod อะคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชม stun สิ โชว์หน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมัน stun 3ทีเกินมาครึ่งหลอด คือผมคิดว่าดีมาก แต่มันเสียอย่างเดียวตรงที่ มันจะต้องกดเขย่าเบ็ดนานกว่าเดิม แต่เวลามัน stun นะ นี่ดูดิ มัน stun แรงกว่าเบ็ด No Light Rod อีก เผลอๆเนี่ยก็อาจจะแรงกว่าเบ็ด Trident Rod ด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดปลามันไม่ดิ้นนะ มันก็ไม่ stun ตามสูตรตามสูตร คือ buff นี้เนี่ยมันควรที่ไปอยู่กับเบ็ด Rod of the Depth เพราะว่าเบ็ด Rod of the Depth เนี่ยมันมี resilience ที่น้อย ส่วนเบ็ด Heavy Rod เนี่ยมันมี resilience ที่เยอะ และเมื่อ resilience มันเยอะเนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะไม่ค่อย stun ปลาเข้าใจตรงกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชม enchant กันต่อเลยนะ Immortal โอ้โห บวกโชคอีก 75%จากเดิมเนี่ยมีอยู่แล้ว 225 ตอนนี้เนี่ยโชค 300%แล้ว โอเค เอาไว้ก่อนก็ได้คุณผู้ชม ดีกว่าไม่ได้นะ ซึ่ง Exalted Relic เนี่ยมันก็ยังเหลืออีก 2 ก้อน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมผมจะใช้เบ็ด Arctic Rod อันนี้เบ็ด basic ธรรมดาธรรมดาเลยนะ แล้วก็ทำการ enchant ด้วยก้อนหิน Exalted โอ้โห คุณผู้ชม Invincible โดย buff นี้เนี่ยคุณผู้ชมเขาก็จะอนุญาตให้เบ็ดที่มี buff นี้เนี่ยสามารถที่จะตกได้ทุกหนองน้ำไม่ว่าจะเป็นลาวาหรือว่าบ่อน้ำกรดเบ็ดนี้เนี่ยก็ไม่หวั่นแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยต้องลาไปก่อนนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะไปแล้วบ๊ายบาย